สวัสดีผู้คนทุกคนกันด้วยนะครับอ่ะ ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับ ช่วงแกะกล่องออกมาดูนะครับแผ่น Wagakki Band Daishinnenkai ปี สองพันสิบหก นะครับนี่ อาคาสกิโนะอุทาเกะนะครับ มี สามตัวแล้วก็เป็นตัว normal edition ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่เป็นแบบ เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าเอาชุดพวกนี้ก่อนแล้วกันนะอ่ะ เริ่มจาก ปกสีน้ำเงินก่อนนะครับ ปกสีน้ำเงินจะเป็นตรงปกเล็กนะครับ เป็นชุดอ่าบูเล นะครับ เป็นชุดบูเลแผ่นเดียวเลย ข้างในอ่าจะมี กล่องสอดนะครับ แล้วก็ photobook หนึ่งเล่ม อ่ะแล้วก็ disc case นะครับ อ่าเป็น Blu-ray แผ่นเดียว แล้วก็มี พวกเอ่อแผ่นรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้โค้ดเหมือนเดิม อันนี้โปรโมทเพลงประกอบอนิเมะหรืออ่า ผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นเพลง Valkyrie นะครับ ลืมแล้วว่าอนิเมะชื่อเรื่องอะไร ก็มี photobook เล่มเล็กๆ น่าจะใช่ปะอ๋อไม่ใช่ อ่ะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ photobook ข้างในจะเป็นเอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ มึนๆหน่อยครับมันดึกแล้ว <laughs> เริ่มง่วงๆแล้ว นี่ photobook ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ บรรจุภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต อันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าหน้านะครับ ไม่ ไม่ ไม่เยอะมากนะ เพราะว่าเป็น เรียกว่าเป็นปีแรกที่ทำเป็น แผ่นชุดแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะยังแบบว่าตอนนั้นอาจทางวงอาจจะลองทำมาแบบชิมลางกันก่อนว่า จะมีคนซื้อเยอะไหมนะครับ ก็ตัวกล่องสีน้ำเงินจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมา ตัวปกแดงนะครับ จะเหมือนกันเลย แต่ว่ารุ่นนี้จะมี หนึ่ง Blu-ray กับสอง ซี ดี นะครับ ซี ดี บรรจุเสียง เหมือนเดิมนะครับ disc case หนึ่งชุด photobook หนึ่งเล่ม น่าจะเหมือนกันปะ อ่า ใช่ นี่ photobook เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเค เราจะข้ามส่วนของ photobook ไปนะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะ อ่า ข้างหลังแบบนี้นะครับ กล่องก็จะคล้ายๆ คล้ายเดิมนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราเอาออกมาดูให้ดู แกะให้ดูนะ อ่า แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสอง ซี ดี ตัวนี้เป็น Blu-ray นะครับ ไม่มีแบบ แบบ ดี วี ดี ก็มีนะครับ เอาจริงๆแต่ผมไม่ซื้อแบบ ดี วี ดี อ่ะ เท่านั้นแหละ ถ้าเป็นรุ่นแบบ First Place Limited Edition ก็คือที่รุ่นที่แบบมีกล่องสอดจะมีการ์ดมาให้ด้วยนะครับ การ์ดจะเป็นประมาณนี้นะ ผมจำได้ว่ามีแค่สองใบนะครับ เป็นนี่เบนิ แล้วก็อีกคนนึง จะเป็น อ่า เป็นมาจิยะนะครับ เป็นลูกพี่ผมเอง <laughs> ชอบเรียกว่าลูกพี่ เพราะว่ามาส่งเขาได้ อ่า ด้านหลังแบบนี้ นะครับ ถามว่าสมาชิกในวงที่มีแปดคนเนี่ยผมชอบคนไหน ผมชอบมัจจี้นี่แหละ แล้วก็ชอบนักร้องนะครับ ยูโกซัง ตัวที่สาม ปกนี้จะเป็น พิเศษนะครับ ก็คือ โคกับทาง Amazon Japan นะครับ จะเป็นรุ่น เขาเรียกว่าอะไร อ่า Amazon Edition นะครับ ในตัวนี้ จะมี Blu-ray สองแผ่นนะครับ Blu-ray แผ่นแรกก็คือบันทึก การแสดงสดของ Dai Shinnenkai ปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ Blu-ray สองจะเป็น บันทึกการแสดงสด อ่า First Japan Tour ปี สองพันสิบห้า นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า ไอ้ไลฟ์เนี่ยมาจากแผ่นไหน ก็คือแผ่นชุดนี้นะครับ แล้วก็จากชุด เอฟ ซี ด้วย ตัวกล่องสอด อ่า ไม่ใช่กล่องสอด disc case จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ มันมีการ์ดให้หรือเปล่านะครับ เพราะตัวนี้เป็นมือสองนะครับ อันนี้จะเป็น photobook ไหมอ่า อันนี้เป็น photobook นะครับ แบบนี้เป็นคร่าวๆ เล่มเล็กๆ มีไม่กี่หน้านะครับ แต่ว่า แต่ว่ามันหาซื้อยากมากเลยนะ ไอ้เวอร์ชันเนี่ย ถ้าเป็นมือหนึ่งอะหาซื้อยาก แต่ถ้ามือสองอาจจะยังพอหาซื้อได้อยู่ นะครับ อ่ะ แล้วก็มาที่ตัวใหญ่สุดก็คือรุ่น mu-mo Shop Limited Edition นะครับ หรือชุด เอฟ ซี Edition นั่นแหละ ต้องเป็นสมาชิกกับทางวงเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถสั่งซื้อได้ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ สภาพยังโอเคอยู่อะ ตัวนี้จะเป็นกล่องใหญ่กล่องเดียวนะครับ ไม่มีเป็น กล่องสอดเหมือนของตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แตกต่างที่สุด อ่ะ ดิสจะเป็นอย่างละสี่ แผ่นตรงนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็น ที่เก็บ photobook เล่มใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูนะ สักครู่โอ้เปิดยากว่ะ อืม เปิดยังไงวะ ลืมละ เดี๋ยวนะ ผมไม่อยากเปิดแรงอะ เดี๋ยวมันขาด อ่า ได้ละ นี่เป็นแบบนี้ จริงๆ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นไวเป็นแผ่นไวนิลมั้งแต่ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้มีเหมือนเดิมเปียบแต่ว่าไม่มีการ์ดนะครับ นี่ photobook เล่มใหญ่ สุด Exclusive กันเลยทีเดียว อันนี้จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายแบบถ่ายในสตูดิโอกันนะครับ นี่ สวยนะ เล่มใหญ่ น่าสะสมสุดๆ อ่า แบบนี้คร่าวๆนะครับ เพราะเล่มมันโคตรใหญ่เลยอะ ต้องซูมออกไปหน่อย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ก็น่าจะเหมือนกับ type อื่นๆนะครับ ก็คือจะเป็นทั้งมีทั้ง Blu-ray แล้วก็ ดี วี ดี นะครับ แล้วก็ ซี ดี ด้วย เก็บยากจัง โอเค มาขอปิดก่อน อ่า แบบนี้ แต่ถามว่าชอบแบบไหน ผมชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันง่ายอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีกล่องสอด คือเปิดมาคุณเจอเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันไอ้นี่แหละ อาจจะดูเก่าเร็วกว่าปกตินะ เพราะว่ามันไม่มี หมายถึงข้างในนะ ข้างในอาจจะดูเก่าเร็วกว่าปกติ เพราะว่ามันไม่มีกล่องสอดเหมือนของปีอื่นๆนะครับ อ่า ทั้งสี่ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้จบกันเท่านี้นะ เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นพวกอัลบั้มเก่าๆนะ เดี๋ยวผมจะเอามาแกะให้ดูกันว่า ถ้าเกิดติดตามแล้วเนี่ย ซื้ออัลบั้มไหนมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยววิดีโอนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย